สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาแก้ปัญหาข้อความ LINE ไม่แจ้งเตือนนะครับ หรือว่ามีใครโทรมาทาง LINE นะครับ ก็ไม่แจ้งเตือนนะครับ การแก้นะครับ อันนี้คือของเครื่อง iPhone นะครับ เราไปแก้ สี่ ที่ด้วยกันนะครับ เราไปแก้ที่ระบบเครื่อง สอง ที่นะครับ และก็แก้ใน LINE สอง ที่นะครับ การแก้ในระบบเครื่องนะครับ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่า หลังจากนั้นเราเลื่อนมาที่ทั่วไป มาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone นะครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้นะครับ เราเลื่อนหาแอปพลิเคชัน LINE นะครับ อันนี้นะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ เพื่อเป็นการล้างแคชเราต้องกดตรงนี้นะครับ เอาแอปที่ไม่ใช้ออก อย่ามากดตรงนี้นะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากที่เขาล้างเสร็จนะครับ เขาให้ติดตั้งแอปอีกครั้งนะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วินาทีนะครับ เราทำจุดที่หนึ่งแล้วนะครับ จุดที่สองก็ยังอยู่ที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เราเข้าไปอีกครั้งนึงครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนหาแอปพลิเคชัน LINE นะครับ อันนี้นะครับเจอแล้วนะครับ LINE กดไปเลย หลังจากนั้นนะครับมาที่การแจ้งเตือนนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราเปิดการแจ้งเตือนแล้วยังบางทีนะครับ ระบบเขาอาจจะปิดตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดให้เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ เขาถึงจะมีการแจ้งเตือนนะครับ สองจุดแล้วนะครับ ต่อไปจุดที่สามและจุดที่สี่นะครับ ให้เราเข้าไปที่แก้ที่ App Line นะครับ เราเข้าไปเลย จุดที่สามนะครับ เรากดที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ และเรามาที่ฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนมานะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปิดอยู่นะครับดีนะครับ ระบบรวนเขาอาจจะปิดนะครับ เราต้องเปิดตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่สามแล้วนะครับ ต่อไปจุดที่สี่นะครับ เรามาที่แชทเห็นไหมครับ ใกล้กับการแจ้งเตือนที่เราทำจุดที่สามนะครับ อันนี้จุดที่สี่เข้ามาที่แชทนะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนมานะครับ เห็นไหมครับ ลบข้อมูล และตรงนี้นะครับ ข้อมูลแคชเรามาลบนะครับ เราลบเป็นศูนย์แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราออกไปเลยนะครับ หรือเราอาจจะปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ นี้ก็คือเป็นวิธีแก้ข้อความ LINE เข้า หรือโทร LINE เข้ามาแล้วไม่มีการแจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้นนะครับ การแก้ สี่ จุดด้วยกันนะครับ ของเครื่อง iPhone นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ